สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมได้ยินข่าวว่าเฮ้ยตู้ลำโพงเอี่ยมละออหรือว่า เอ เอส PowerTech ขายดีจริงหรือเปล่านะครับ ผมเห็นแบบว่าเห็นคลิปแบบโพสต์ลงแบบว่าเยอะแยะมีตู้มาแบบว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่านะครับ คลิปนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆมาดูนะครับ ว่ามันเป็นคอนเทนต์จริงหรือเปล่าหรือว่า ไม่เป็นคอนเทนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับมาถึงหน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเขียนนะครับว่าบ้านตู้ลำโพงเลยนะครับมา มีงานเยอะจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแบบว่าคอนเทนต์นะ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆไปดูนะว่า มีงานจริงกันหรือเปล่านะเอ้ยนี่ก็เป็นรถส่งของนะครับ เนี่ยโอ้ ส่งของอะไรไม่รู้นะครับ อ้าว ไม่เจอนี่นะครับ ตู้ sub bass สิบสองนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น คิว เอส หรือว่า เค ดับเบิลยู หนึ่งสองหนึ่งนะครับ ราคาตัวนี้พันแปดนะครับ ตู้เปล่าพันแปดตัวนี้ราคาพันเก้านะครับ พันเก้าพร้อมใช้งานอยู่ที่ใบสามพันห้า สามพันสี่ครับ ห่างกันแค่ร้อยเดียวนะครับ ตัวนี้ มีงานทำจริงหรือเปล่านะ มีงานทำจริงหรือเปล่า มาดูกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ โอ้ งานก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับ แค่เราแบบว่าไม่ได้แบบว่า อัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้ดูเฉยๆว่างานมันเยอะจริงหรือเปล่าหรือว่าไม่เยอะนะครับ อาจจะมีเสียงลมเข้ามาหรือว่าเสียงเป่านะ เพราะว่าเราต้องเราต้องเป่าฝุ่นนะครับ ต้องอะไรฝุ่นหลายๆอย่างนะครับ นี่ครับ เพื่อนผมก็กำลังทำอยู่นะครับ อาจจะมีเสียงแบบว่าเต้าลมเข้ามาหน่อยครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ก็ปิดไปอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นทรงสิบแปดมาตินนะครับ นี่เลยนะครับหกใบนะครับ นี่งานหกใบที่จริงมันมีอยู่สิบสามใบนะครับตอนต้องทำตัวนี้เสร็จก่อนแล้วก็จะไปเอามาอีกเจ็ดใบนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันไม่พอนะครับ เนี่ย เพื่อนผมก็ทำไปนะครับ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตู้เปล่าใบละสามพันสี่นะครับ นี่เลยนะ เบ้าที่เราใช้ก็จะเป็นเบ้าสี่นิ้วนะ เบ้าสี่นิ้วนะ โอ้ยบริษัทเรานี่ ทำแบบว่าละเอียดมากนะครับ ฝุ่นเกาะเราก็เป่าให้หมดเลยนะครับ เป่าฝุ่นเป่าอะไรหลายๆอย่างเลยนะ นี่เลย อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ นี่ครับ เพราะว่าเต้าลมอยู่ตรงโน้นนะ เพื่อนผมกำลังไปถอดอยู่อ่ะ เสียงเงียบแล้วครับ ตอนนี้เห็นไหมหกใบเลยนะครับ วันนี้ก็ปิดไป ที่จริงมีอยู่สิบสามใบนะ แต่ว่าต้องทำหกใบนี้ก่อนแพ็คหมดนะครับ ขนส่งหมดเด้อ ตัวนี้ หกใบนี้ไปนครสวรรค์นะครับ ไปนครสวรรค์นะ เหลืออีกเจ็ดใบที่จะตามมาคือ ลงใต้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ลงใต้นะครับ ไป นู่นเลยนะครับ ไปประจวบเลยนะครับ อีกเจ็ดใบนะ นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดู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 เลยครับ สีนี่ อือหือ สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นทรงสิบแปดมาตินเด้อ ดูเลยครับ สี่ port ลมเด้อ สี่ port ลมเด้อ เนี่ยเนี่ยเนี่ย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ผมก็คงต้องแบบว่า ลา ลาไม่ใช่ลา จะขอตัวไปทำงานกันก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะต้องเพราะผมเป็นแผนกทำตะแกรงนะครับทำตะแกรงพ่นใจติดใหญ่นะ เดี๋ยวผมพามาดูดีกว่า ว่าผมทำอะไรบ้างนะ ผมเป็นคนที่จะทำนี่ครับ ตะแกรงนะครับ ผมเป็นคนทำตะแกรงแล้วก็ ฟิลเตอร์นี่ครับ ฟิลเตอร์ที่เราจะใช้กันก็จะเป็น นี่เลยนะ นุ่มๆแบบนี้เลยนะ กรองเสียงได้ดีนะครับ ตัวนี้นะ กันฝุ่นกันแมลงสาบก็ได้นะ แล้วก็จะเป็น นะจากทางร้านเราก็อยู่มา ยี่สิบ ปีแล้วอยู่ยี่สิบ ปีหรือเปล่าครับ อืม นะครับแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่อยากออกสื่อนะครับ หน้าตาก็ งั้นๆครับ ไม่ดี หน้าตาไม่ดีก็ไม่อยากให้ออกสื่อนะครับ แล้วก็จะมี คิว เอส ด้วยนะครับ อ่า เป็น คิว เอส สิบห้า นะ นี่เลย นี่นะเพื่อนผมก็ จะทำ อ่า แบบว่าจะทำเพจยิงเพจนะครับ เพราะว่าเป็นตู้เปล่านะครับ เราส่งไปนครสวรรค์เด้อ ตัวนี้เด้อ นครสวรรค์เด้อ หกใบนะครับ ถือว่าพี่เขาก็ขายดีกันอยู่นะครับ ผมจะต้องขอตัวไปทำตะแกรงก่อนนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆดูมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะว่าคลิปหน้าผมจะพาพี่ๆน้องๆไปดูอะไรก็ ฝากด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตงานนะครับ วัน อัปเดตงาน อี พี สอง แล้วกันนะครับ จะตั้งผมจะตั้งชื่อว่าเป็น อี พี สอง นะ ว่างานมันเยอะจริงหรือเปล่า งานเยอะครับ นี่ครับ งานเยอะจริงๆ เห็นไหม ก็ยังขายดีกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้